สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZPEED GAMER นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการปรับแต่ง mod เกม 7 Days to Die นะครับ ทำให้การเล่นเริ่มต้นสะดวกมากขึ้นนะครับ โดย mod ที่ผมจะแจกวันนี้นะครับ จะเป็นตัว Script Tutorial นะครับ อันนี้ mod พื้นฐานเดิมนะครับ แจกอยู่ใน Nexus Mod นะครับ แต่ว่าผมเอามาปรับเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับทำให้แบบ เราสามารถมีของทุ่นแรงในช่วงต้นเกมได้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมเบื่อที่สุดคือการหาของมาสร้างฐานนะครับ ผมเลยปรับแต่งตัว mod นะครับ เพื่อให้สามารถข้ามในส่วนที่น่าเบื่อทิ้งได้นะครับ โดยให้เข้ามาในส่วนของ config นะครับ ไอ้ตรง challenge กับ quest เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้มาที่ game event นะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มนะครับ ก็คือเราสามารถ add ชุดเกราะไปได้นะครับ แล้วก็เพิ่มไอเทมต้นเกมนะครับ โดยเมื่อเราทำ quest เสร็จปกติมันจะมีพวก เฉพาะของพวกที่ต้องทำใน quest เช่นเสื้อเกราะนะครับ หรือว่าพวกของอะไรต่างๆที่ต้องทำระหว่าง quest นะครับ มันจะให้ทันทีนะครับ ในส่วนของตัว Armor นะครับ อันนี้ก็คือผมใส่ไอ้ Armor ชุดที่บวกตัว Loot State นะครับ ที่ถ้าใส่ครบเซตจะบวกตัว Loot State ซึ่งมันล็อกระดับของชุดไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเขียน 1-6 ก็คือมีจำนวน 1 ชิ้น tier คือ 6 นะครับ จริงๆผมตั้งไว้ tier 6 ได้จริงๆในระบบอ่ะมันจะสุ่มให้ตั้งแต่ tier 1 ถึง tier 6 นะครับ มันจะไม่สุ่ม tier 6 ให้นะครับ ส่วนของไอเทมนะครับ นี่จะเป็น add item นะครับ ไอเทมก็คือเลขข้างหน้าเนี่ยคือจำนวนนะครับ ขีด 6 ก็คือ tier ก็คือไม่เกิน tier 6 ก็คือมันจะสุ่มให้ไม่เกิน tier 6 นะครับ โค้ดแบบล็อกเจาะจงแบบ tier 6 เป๊ะๆเนี่ย ผมหาไม่ได้นะครับ โดยไอเทมเนี่ย จะเห็นว่าเป็น Stone Axe นะครับ แล้วก็ที่ขุดนะครับ แล้วก็ตัวขับ แล้วตัวประแจไขรถนะครับ Work Bench นะครับ Forge ก็คือเตาเผาเตา craft นะครับ อันนี้คือโต๊ะนะครับ ก็จะได้โต๊ะมาด้วยครับ Resource Wood Bundle ก็คือจะได้ตัวไม้มาด้วยนะครับ เป็น Resource ที่เป็น pack bundle มาเลยนะครับ แล้วก็ตัวจักรยานนะครับ จักรยานหนึ่งคัน คือถ้าเราโค้ดพวกเนี้ย เราสามารถค้นหาในเน็ตได้นะครับ 7 Day to Die Item Code นะครับ สามารถ search ได้ในนี้เลย แต่ว่าไอเนี้ยเป็นเว็บมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ไอเทมบางชิ้นนะครับ มันจะไม่ตรง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะตรงนะครับ ตัวจักรยานนะครับ นี่ครับ armor อะไรต่างๆ คือเซตเราใส่ได้ต้องการเซตไหนแล้วคือเรา Copy ไปวางได้เลยนะครับ ไอเทมต่างๆ คือผมขี้เกียจเดินช่วงแรกนะครับ ผมเลยเอาตัวจักรยานมาใส่ด้วย แต่ว่าจักรยานมันก็ต้องปั่นมันก็ต้องใช้พลังงานนะครับ แต่ว่ามันดีว่าเดินแน่นอนนะครับ ถ้าของที่มันไม่ได้มีระดับนะครับ ก็คือเขียน1ไว้เลย หรือว่าของที่เราต้องการใส่ ถ้าเราไม่ได้ต้องการให้ tier มัน random เราก็ใส่1ไปเลยนะครับ มันก็จะ random ให้1ชิ้น tier ก็จะเป็น tier เริ่มต้นนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าผมเห็นแล้วผมจะมาตอบให้นะครับ โดยลิงก์ดาวน์โหลด mod ก็คือจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ครับก็คลิปนี้น่าจะแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ